สัตยา
เฮ้ยคุณนาย ทำไม มาที่นี่คนเดียวล่ะครับ
เธอก็มาคนเดียวนี่ ร้องไห้ทำไมล่ะ
เออเออเปล่าเออ ไม่รู้สินะเออ ที่จริงแล้วเนี่ยผมเพิ่งนึกอะไรออกอะ
เธอไม่ได้เป็นญาติฉันแต่เธอรักครอบครัวฉันเหมือนครอบครัวตัวเอง รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าเธอนะ รักมาฮิยังไงล่ะเธอไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่าตัวเองมีความรัก ฉันมองออกก่อนที่เธอจะรู้ตัวซะอีกนะ ทำไมเธอต้องพยายามมาช่วยมาฮิเรื่อยๆเลย ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ ทำไมถึงเศร้าตอนนี้ตอนที่ได้ยินว่ามาฮิจะแต่งงาน
คุณนายครับ ผมจะทำยังไงดี เธอชอบดาวาน เธออยากจะแต่งงานกับเขา
โกยาน่ะชอบเธอ ทำไมเธอไม่มีความสุขล่ะ เธอไม่เคยลองคิดดูเหรอ เราเป็นอะไรไปนะ ทำไมเรารู้สึกไม่สบายใจ ทำไมเราเต็มไปด้วยน้ำตาล่ะ นี่รู้อะไรไหม มาฮิน่ะดื้อไปอย่างนั้นแหละเธอไม่ยอมที่จะสารภาพรัก มาฮิก็เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อสมัยก่อน หลายปีมาแล้ว เธอไปแต่งงานกับคนที่ไม่คู่ควรแต่งเข้านะ เธอไม่ได้รักเจ้าบ่าวของเธอแล้วตอนนั้นชีวิตของคนสามคนเกือบต้องพังลงเพราะความใจแข็งของเธอนั่นแหละ แต่แล้ว ก็มีเทวดาคนหนึ่งปรากฏตัว สิทธาตคูรานา เราเคยเรียกเขาว่าสิทธิ์ เขาไม่เคยสิ้นหวังเขาไม่เคยยอมแพ้เลย เขาชนะใจทุกคนได้สุดท้ายเขาก็ได้คนรักของเขาคืน เขาชนะ รู้ไหมฉันเล่าให้เธอฟังทำไมนะ เพราะว่าหน้าเธอ นิสัยของเธอกิริยาของเธอ มันช่างเหมือนเขาจริงๆเหมือนกับสิทธาโครนามากเธอจะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ เธอจะต้องเอาชนะใจทุกคน เหมือนกับสิทธาทำ เธอจะต้องชนะใจมาหิให้ได้นะ ทำให้ได้ เอาความรักของเธอมาให้ได้ เธอจะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจะต้องชนะใจมาหิ
ใช่นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ย ลืมไปได้ยังไง คุณเตือนสติผม ผมคือสัตยาใช่แล้ว ถูกต้องที่สุด แม่ผมเคยบอกว่าอย่ายอมแพ้ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆอย่างแน่นอนเลย ผมไม่มีทางยอม คุณครับผมมั่นใจมั่นใจมากเลยตอนนี้ ถ้าผมรักอะไรจากใจแล้วแล้วก็ ผมจะต้องได้มันมา ไม่ว่าดาวานเขาจะเป็นใคร เขาไม่มีทาง ที่จะหยุดผมได้อย่างแน่นอนเลย มันคือความท้าทายอีกอย่างหนึ่งของผมเลยล่ะ คอยดูนะ ว่าดาวานเนี่ย จะแย่งมาฮิไปจากผมได้ไหม ขอพรให้ผมด้วยนะครับ
เออ
อืม ให้มาฮิเป็นของผมไม่ว่าอย่างไงก็ตามผมลงมือแสดงความรักขั้นตอนแรกแล้วผมเอาดอกไม้ไปไว้ที่ห้องมาฮิแล้วก็ทิ้งกระดาษโน้ตเอาไว้มาฮิจะได้รู้ว่าผมเนี่ยรักเธอแค่ไหนเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยมาฮิจะได้เป็นของผมเพียงคนเดียวเท่านั้น พระเจ้า ขออย่าให้ดาวานแต่งงานกับมาฮิเลยเออเออ อะไรเนี่ย
กล้าได้ยังไง ถึงส่งดอกไม้ไปห้องฉันน่ะ
อืม
นี่ไม่เข้าใจเหรอเลิกยิ้มได้แล้วนะตลกหรือไง
เออเออ
เธอนี่มันโง่โง่จริงๆเลยไม่รู้เหรอว่าทำอะไรลงไปน่ะเธอเอาดอกไม้ไปไว้ที่ห้องฉันโกยาก็เห็นนะสิ เธอทำแบบนั้นทำไมกันฮะ
อ๋อ
แล้วเธอรู้บ้างไหม ว่ามันน่าอายสำหรับฉันมากแค่ไหนน่ะเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
อืม
โกยาน่ะรักเธอมากเลยนะ
เอออืม อืม
โกยานรักเธอจริงๆนะ
ฉันไม่สน
แต่ว่าเธอชอบโกยานนี่นา
ใครบอกเธอล่ะ
แม่คิดว่าดาวานเหมาะกับฉันมาก
แล้วเธอคิดว่าไง
ปล่อยมือฉันนะ บอกให้ปล่อยมือฉันไง
อืม
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยโอ๊ย เอ้ย
อย่ากล้าดีเข้ามาใกล้ฉันอีกนะ อย่ามายุ่งกับฉัน
อืม แต่ฉันรักเธอมากนะมาฮิ ฉันรู้แล้วว่าในใจของฉันเนี่ย มันรักเธอมากขนาดไหน ฉันรักเธอมากเลย ฉันรู้ว่าเธอก็รักฉันเหมือนกัน ฉันไม่ยอมถอยแน่ๆเลย ฉันจะ ฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดฉันจะเอาชนะ เอาชนะใจของเธอให้ได้ <laughs> อืม
ไหม
เราต้องให้แม่มาฮิเข้าใจด้วย
ไฟน่าจะอยู่แถวนี้นั่นแหละมันน่าจะอยู่แถวนี้
โอ้พระเจ้า <coughs> คุณปายาน ผมไม่ได้เกิดมาในยุคเอ่อยุคโบราณนะนะผมไม่รู้หรอกว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกเขาเก็บของกันยังไงอ่ะที่นี่มันฝุ่นเยอะมากเลยถ้าอยู่ต่อไปเนี่ยผมไม่สบายแน่นอนเลยอ่ะ ร่างกายผมยิ่งไม่แข็งแรงอยู่ที่นี่ก็เก่าเก่าดูไปรอบๆเนี่ยไม่รู้จะหาจากตรงไหนก่อนเลย <laughs> มันโบราณมากเลย
เริ่มหาเอกสารได้แล้วนะ
ใช่โอเค ไม่ต้องห่วงนะครับคุณนาย ผมสัตยาผมทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงทั้งนั้นน่ะโอเคนะ โอเค <laughs>
อืม
นี่ เอาล่ะอย่าว่าอะไรนะไม่คิดหรอว่าคุณให้มาฮิแต่งงานเอ่อผมว่าเอ่อมันเร็วไปหน่อยหรือเปล่าอ่ะผมว่ายังไม่น่าจะแต่งงานนะลองคิดดูใหม่ก็ได้นะคุณนาย
นี่หาเอกสารไปเถอะฉันแพ้ฝุ่นอ่ะจะไปรอข้างนอกแล้วกัน
ฝุ่นเหรอ ขอให้สนุกนะ เอกสารอยู่ไหนเนี่ยฝุ่นเยอะเป็นบ้าเลยนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ย อืม อืมอืม เพื่อลูกชายฉัน จากสิทธาตคุรนาสุคารันเวีย สิทธาตคุรนา สิทธาคุรนาหรือสิทธิคุรนา คือคนที่ คุณป้าเซนกุปตาพูดถึงนี่นะ เขาเป็นคนที่หน้าเหมือนเรามากสินะ น่าสนใจ ดูดีนี่ ฮะ ไม่ใช่ว่าจะหล่ออย่างเดียวแต่ลายมือสวยด้วยนะเนี่ย มาดูกันว่าข้างในเนี่ยมันเขียนว่าอะไรกันบ้าง บทเรียนรักบทแรกพระเจ้า บทเรียนรักอย่างนั้นเหรอ ไดอารี่นี่น่าสนใจจริงๆเลย พระเจ้าเราต้องการคำแนะนำด้านความรักอยู่พอดีเลยนะ อย่า อย่าสิ้นหวัง
ไม่มีอะไรจะมาขวางทางตระกูลคูรานาได้ ทั้งปู่ของแกกับพ่อ เราพยายามหนักมาก เพื่อที่จะเอาชนะใจคุณยายกับแม่ของแก แกเป็นลูกของพ่อ แกจะต้องเจอความลำบากเหมือนกัน และนี่ ก็คือกฎแรกของความรัก อย่าให้คนที่แกรัก ห่างไปจากแกไม่ว่ายังไงก็ตาม
กฎข้อแรกเหรอ เขาดูเป็นคนเก่งนะเนี่ย เขาคือพระเอกอะ เจ๋งสุดๆไปเลย พระเจ้าให้พรเราแล้ว เราเนี่ยจะเอาคำแนะนำ เอาคำแนะนำของเขา นำเอาไปใช้ ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ ผมจะต้องทำให้ได้ เอาจริงๆนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมเรารู้สึกว่าไดอารี่เนี่ยเขียนมาเพื่อเราอะ เกิดมาเพื่อเราเลย เราก็ว่า เราเป็นคารันเวียลูกของสิทธาคุรนาอย่างนั้นเลย <laughs> โอเค งั้นเราเนี่ย มาทำตามกฎแรกดีกว่า อย่าให้ใครเนี่ย เอาความรักของเราไปจากเรา และนี่คือรากฐานของความรัก
ช่างมันค่ะแม่ ลืมมันเถอะนะ
แม่จะไม่สนได้ยังไงกันล่ะ มันจะเป็นงานแต่งงานแรก ของครอบครัวเรานะ
อืม
นักจัดงานแต่งงานพวกนี้จะมาถอยในเวลาสุดท้ายได้ยังไงกันไร้สาระจริงๆเลย แม่จะบอกให้ผู้จัดการของแม่ ไปบอกนักจัดงานคนอื่นมา
อืม
อ้าวนี่ได้ยังไงกันนะมันเป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมาฮิเราจะให้คนแปลกหน้ามาจัดได้ยังไงไม่ได้นะมันไม่โอเคเลย
อืม
อะไร
อืม เออคุณนายครับเออ คือผมมีอะไรจะบอกอ่ะเคยได้ยินไหมอ่ะ คำกล่าวที่ว่า ของดีอยู่ตรงหน้า แต่กลับมองข้ามไปอะนะอยากได้คนจัดงานแต่งงานที่ดีสินะอย่าไปเชื่อใจคนนอกเลยนะครับงานเนี้ยผมไม่ใช่คนนอกแล้วนะผมจัดงานได้ตามสบายเลยอะผมจัดงานแล้วก็ผ่านอะไรมาหลายอย่างนะครับ เชื่อใจผมได้อยู่แล้ว
ไม่มีทางอยู่แล้ว เธอน่ะมีงานของเธอก็ไปทำงานของเธอไปสิ แล้วก็อย่ามายุ่งเรื่องของฉัน
อืมอืม
เออ นี่มาฮิ มันคงจะไม่ใช่ไอเดียที่มันแย่นักหรอกนะ
ไม่ค่ะแม่ หนูเคยเล่าเรื่องเพื่อนมหาลัยให้ฟังนะคะ
หนูว่าดีนะคะ ที่จริงแล้วน่ะ หนูช่วยเขาได้นะคะ ยังไงก็เป็นงานของมาฮิทั้งทีนี่นา
อืม
ไม่สามารถปฏิเสธได้ใช่ไหมล่ะคะ ถูกไหมล่ะ
อืม
มาฮิ มีอะไรเหรอ มันเป็นแผนที่ดีจะตาย ทำไมจะต้องจ้างคนนอกด้วย คุณยาย
ใช่มากเลยแหละครับทำไมเออ ต้องไปจ้างคนนอกด้วยอะ อืมอืมอืม เราจะวางแผนงานแต่งงานคอยดูก็แล้วกัน ใครจะได้ตัวเจ้าสาว อืม ได้เวลาอ่านแผนการจีบในบทต่อไปแล้ว
สัตยา
เออเฮ้ย
ทำไมนายถึงไม่เข้าใจนะ
เออเออเออโอ้โอ้ย
ทำไมไม่เลิกยุ่งกับฉัน ฉันจะต้องย้ำให้นายฟังอีกกี่ครั้งว่าพอได้แล้วอะ
อืม ทำไมไม่ถามตัวเองหรือว่าต้องการอะไรด้านหนึ่งเธอก็อยากให้ฉันเนี่ยอยู่ห่างๆเธอ แต่เธอมาหาฉันทุกครั้งที่เธอมีโอกาสเลยนะลองคิดดูสิใช้เวลาถามตัวเองดีๆว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ อยากจะอยู่กับฉันหรืออยากจะให้ฉันไปไกลๆอืม
นี่ฟังนะฉันฉันบอกว่าให้เลิกยุ่งกับฉันยังไงล่ะ
ทำไมอ่ะ เออเอ้ยไม่รู้สึกดีเหรอตอนมีฉันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ดีเหรอ
อืม
ไม่เลยสักนิด อืม
อ้าวเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันอยากจะบีบคอนายจริงๆเลย
ไอ้ เอ้ย
สัตยานายเลิกทำตัวบ้าๆได้แล้วนะเข้าใจไหมนายไม่มีทางทำลายงานแต่งงานของฉันได้หรอก
โอ้ อืมอืม
และฉันกับโกยานเราสองคนก็จะไม่มีทางทะเลาะกัน เข้าใจไหม
อืม อี อี อ้าว อ้า พระเจ้า ฉันทึ่งกับบาฮิจริงๆเลยพูดอะไรไม่ออกงานนี้เนี่ย ยายบ้า เธอคิดผิด ฉันไม่อยากทำลายงานแต่งของเธอนะ ฉันอยากจะแต่งงานกับเธอ สถานที่กับเจ้าสาวจะเป็นที่เดิมคนเดิมแต่ฉันจะเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ดาวานแน่นอน มันจะเป็นฉัน ฉันคนเดียวเท่านั้น ฉันโอเคแน่นอน อ้ายมันคือแผนในความรักอะ
ฉันต้องการเอกสารพวกนั้นนะ หลังจากนี้สัปดาห์หนึ่งจะมีงานแต่งงานเกิดขึ้น ฉันต้องการที่ดินสมบัติทั้งหมดให้มาเป็นของฉัน ฉันพยายามจะครองสมบัตินี้มาหลายปีแล้วนะ ขอละ อย่าให้เกิดปัญหาอะไรอีกทำงานให้ราบรื่นด้วย
แม่คะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หนูไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ทุกอย่างจะเป็นปกตินะ มันเป็นวันสำคัญนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงไปแม่จัดการให้เอง
โอ้ยสิทธาคุรราจงเจริญเนี่ยเพราะเขาเนี่ยเราได้เจอหนทางที่จะได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วเราเป็นผู้จัดการงานแต่งให้กับมาฮิด้วย แจ๋วจริงๆเลย <laughs> ได้เวลา สำหรับแผนที่สองแล้ว สิทธาบอกว่าบางทีเนี่ยเราต้องตีสนิทกับศัตรูเพื่อได้ความรัก ว้าว มันเยี่ยมมากๆเลย พูดถึงผีผีก็มาเลย ไอ้หมอนี่ตายยากจริงๆโง่จริงๆเลยคอยดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ มาดูซิว่าใครจะแย่งมาฮิไปจากเราได้อะ
ดาวานทำไมต้องกลัวขนาดนี้ด้วยล่ะ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนนะ ส่วนมาฮินะก็ยอมแต่งงานเรียบร้อยแล้ว เราจะไปถึงเป้าหมายแล้วนะ
ผมจะสร้างความประทับใจให้มาฮินะครับ
นี่ดาวานมันเป็นสถานการณ์ที่เสี่ยงมากเลยนะ ถ้าเราผิดพลาดนิดเดียวรับรองได้เราไม่ได้เงินสักแดงแน่
อืม อืม หืม อ๋อ โอ้พระเจ้า ทำไมเขาดูประหม่าแบบนี้ ก็ดีนะ ถ้ามันขี้กลัวแบบนี้เนี่ย งานก็จะง่ายขึ้น รับมือได้ง่ายแน่นอน ก็ดีเหมือนกัน เฉียบ